นั่นไง นั่นไงช่อนช่อนช่อน
ยังไงโดน โดน
ช่อนใหญ่
น่ากินไปไหน
เดี๋ยวผมว่าจะนั่งแล้วนะไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่มาแล้วลงก็มาใช่ไหม
มา แล้วบึ่งคนเดียวไม่มา
เอาแล้วเดี๋ยวกลับเลยนะ
ผมไม่อยู่แล้ว
อยู่ไม่ไหว
อืมนี่ action ดีกว่า
ผมตั้ง ผมตั้งเป้าไว้ห้าคลิปเนี่ย
อันนี้ได้กี่คลิปละ
สอง
เจ็ดสามใจเย็น
ผมมันกัดถ้าเมื่อเช้าได้ ถ้ากัดโดนๆนะผมว่าได้ได้หลายตัวอยู่
เมื่อเช้านี้ถ้าได้ก็ได้สามตัวทอด
ใช่ ไอตัวล่าสุดที่กัดโอ้โห
กัดหน้าตายเนาะ
กัดตั้งหลายที พอกัดเสร็จโดนตัวเบ็ดปุ๊บกระโดดเลย ผมจะไม่ทำอะไรเลย กดกล้องบ้างนะไม่ใช่ถ่ายอย่างเดียวไม่ได้กดกล้องแล้วฮาเลย ผม
ตอนปลากินผมผมเอาบอลซัด ตุ้ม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 โอ้เห็นก็เห็นสัตว์ สัตว์
<laughs> ถ้ามันกัดทีเดียวคงหายอ่ะ
เห็นในกล้องเลยนะ
อ๋อที่กินพร้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าหมายถึงพ่อมันแล้วลงสะพานตรงนั้นอ่ะดูเห็นน้ำหลายตัวนะ
อ๋อตรงนู้นคลองนี้แหละคลองนี้
ตอนนี้มีที่ลง
รถปวดนอน นั่นไง นั่นไงช่อนช่อนช่อน
ยังไงโดน โดน
ช่อนใหญ่
เอาเรื่องแล้วเนี่ย
จะดู
หืม
จะดูหรือเปล่า จะดู
โดแวนเหรอ โดแวน
โอ้ย เฮ้ยขึ้นมาเลย
มันกดนะถ้าไปช่อนมันไม่กด
ใช่ใช่โด
<laughs> กดไง
มันกด
เดี๋ยว
เอ้า
อยู่ไม่ไหวแล้วต้องย้ายที่
ลูกลูกเริ่มมาแล้วเดี๋ยว
ลูกเริ่มมาแล้วเหลือเหลือแม่ทีนี้
ยังเอาปลาน้ำบอลมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไซส์กำลังเผากินนั่นน่ะเนาะ
ใช่ใช่ใส่ใส่เนื้อเผาเลย
พอได้อยู่นั่นน่ะ ไม่เห็น ฝั่งนี้ดีกว่า จะได้เห็นหน้าบอลด้วย เจียงปลาหน้าบอล ครับผม ตีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวใหญ่ให้ดู
<laughs> เนี่ยครับผม กัดเป็น กระปอมเอนะครับ ตีคู่กับน้าบอลนะครับคุยกันไปคุยกันมาตีเป็นเพลินซัดซะงั้น
เมา
<laughs> นะครับ ชะโดนะครับชะโดแว่นครับผมไซส์ประมาณโลกว่าๆครับ สภาพหมายก็คือคลองลอกนะครับผมนะครับ ยืนตีนะครับย้ำๆดูออกมากัดเลยครับผม โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับ กระปอมเอนะครับเหยื่อจากค่ายจำใบนาเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ